สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เว็บไซต์ SEC Open Data Services นี่คือวิดีโอแนะนำการใช้งานเว็บไซต์ และชุดข้อมูลเปิดของสำนักงานกลตครับ ผู้ถือครองตราสารหนี้ คือผู้ถือหุ้นกู้หรือพันธบัตรตามที่มีการบันทึกไว้ในทะเบียนหลักทรัพย์ ณ วันปิดสมุดทะเบียนหลักทรัพย์ครั้งล่าสุด ก่อนหรือในวันที่ สามสิบ มิถุนายน และ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ของทุกปี SEC Open Data Services เปิดเผยสถิติต่างๆ แบ่งเป็น สาม ส่วน ดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง สรุปตัวเลขสำคัญของผู้ถือครองตราสารหนี้ แสดงผลสรุปตัวเลขสำคัญ ได้แก่ จำนวนผู้ถือครองตราสารหนี้ และจำนวนบัญชีผู้ถือครองตราสารหนี้ ส่วนที่ สอง ภาพรวมของผู้ถือครองตราสารหนี้ แสดงผลในรูปแบบของกราฟ ในกรณีที่ต้องการให้แสดงผลในรูปแบบตารางข้อมูล ผู้ใช้งานสามารถกดปุ่ม Table นอกจากนั้น ในแต่ละกราฟ หากผู้ใช้งานต้องการข้อมูลของกราฟนั้นๆ สามารถกดปุ่มดาวน์โหลดข้อมูล ระบบจะทำการสร้าง Excel ไฟล์ ให้ผู้ใช้งานสามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้ ส่วนที่ สาม รายงานสถิติ แสดงสถิติ ภาพรวมของผู้ถือครองตราสารหนี้ ซึ่งผู้ใช้งานสามารถกดปุ่มไฟล์ข้อมูล ระบบจะทำการสร้าง Excel ไฟล์ ให้ผู้ใช้งานสามารถนำข้อมูลไปใช้งานได้ รายงานสถิติที่เปิดเผย แสดงข้อมูลราย หก เดือน ได้แก่ มูลค่าและจำนวน จำแนกตามประเภทการถือครองตราสารหนี้ มูลค่าและจำนวนผู้ลงทุน จำแนกตามช่วงอายุผู้ถือครองตราสารหนี้ และยังมีรายงานสถิติที่น่าสนใจอีกหลายรายงาน หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อมาได้ที่ โทร หนึ่งสองศูนย์เจ็ด แล้วกด สาม และกด สอง ต่อ หรือส่งอีเมลมาที่ repcenter at sec dot or dot th ท่องโลกข้อมูลให้สนุกนะครับ ขอบคุณครับ